สวัสดีมิตรรักเพื่อนๆ YouTube Facebook เน็ตไลน์นะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆต่างประเทศด้วยนะครับ เพื่อนได้พัดลมมาตัวหนึ่งสมมุติว่าตัวนี้เขามาซ่อมนะครับ ทีนี้นี่ครับลักษณะมัน มันเก่านะครับ แล้วก็เขา บอกว่าจะซ่อมไปใช้งานนะครับ ทิ้งไว้หลายเดือนนะครับ สนิมมันพวก ฝุ่นมันก็เกาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพัดลมลักษณะนี้ยี่ห้อของฮาตาริสิบหกนิ้วนะครับ เป็นตัวใหญ่โดยคอยาวเนาะ หรืออยากจะซ่อมไว้ใช้งานนะครับ ก็ เดี๋ยวผมผมจะซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันครับสำหรับเพื่อนที่อยากจะซ่อมเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็ดูได้นะครับ อันดับแรกเราเสียบปลั๊กนะครับ หาพื้นหาของมาลองอย่างนี้นะครับ ใส่รองเท้าทุกครั้งเด็กลองเลียนแบบนะครับ กดเบอร์ดูครับผม กดเบอร์เสร็จแล้วก็เราก็มาอยู่ด้านบนนะครับนี่ ครับ <coughs> กดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันจะเงียบหมดเลยครับ ทุกเบอร์ ครับ โอเคนะครับ ก็อาการของพัดลมก็คือมันนิ่งนะครับ พอมันนิ่งเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนแรกเราก็ถอดปลั๊กออกก่อน อย่าลืมนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมารื้อตะแกรงโดยงัดตะแกรงออก นะครับ อ่า ตัวล็อกใบนะครับ ลองหมุนดูนะครับนี่ครับหมุนคล่องตัวดีนะครับ ลักษณะการหมุนที่ใบนะครับ เราจะผมอยากให้เพื่อนเสียบปลั๊กอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ เสียบปลั๊กอีกรอบหนึ่งนะครับ กดที่เบอร์อะไรก็ได้ครับกดเบอร์หนึ่งจับดูที่แกนนะครับ ลักษณะก็คือแกนจะหนืดนิดนึงครับ แต่ว่าเราจับดูมันไม่สั่นที่มือนะครับ คือมันจะนิ่งมาก ถ้ามันนิ่งแบบนี้นะครับ แสดงว่า ไม่กดลวดช็อตก็ฟิวขาดนะครับ นี่เราก็ อันนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาลื้อกันครับผม แล้วก็เอาตะแกรงตรงนี้ออกนะครับ ส่วนด้านหลังจะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็จะมีน็อตตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับสองตัว เราเปิดรูน็อตออก ก็ไขน็อตด้านหลังออกนะครับ บางทีมันก็แน่นนะครับอันนี้น่าจะฟิตนะครับเพราะว่า ผมก็รื้อดูแล้วมันน่าจะฟิตอยู่ อ่าน่าจะไม่เคยซ่อมนะครับเพราะว่าลักษณะน็อตนะครับที่ ตึงไว้นะครับมันตึงมือกว่าที่ถ้าน็อตเคยขันออกนะครับมันจะหลวมนะครับแล้วก็ตำแหน่งมันจะไม่ได้เป๊ะนะครับ C แล้วก็เอา C หรือคาปาออกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากได้อะไรนะครับก็โทรสอบถามเพิ่มเติมมาทางด้านผมได้นะครับ แล้วก็ ซี ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดดูด้านในกันนะครับตรงนี้มันถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับมันจะติดติดที่ฝาครอบนี้ครับเราต้องเอาไขควงนะครับ งัดออก ระวังมันแตกนะครับผม ก็ค่อยๆงัดนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียหายนะครับ ครับงัดเบาๆนะครับ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ผมอันนี้เป็นชุดซ่อมพัดลมนะครับซึ่งครบวงจรอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวตอกสลักออกนะครับบูชสอง ตัวนะตัวรัดสายสายไฟนะครับแล้วก็แกนนะครับแล้วก็ซี แล้วก็จะมีท่อหดนะครับซึ่งชุดนี้สามารถซ่อมพัดลมได้เลยด้วยตัวเองนะครับ วิธีการซ่อมแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันดับแรกเราหาไม้หรือเหล็กนะครับมาลองที่แกนนะครับ แล้วก็ใช้ตะปูที่ผม มีในชุดซ่อมนะครับตอกสลักออกก่อน ตัวนี้ไม่ต้องใช้ครีมก็ได้นะครับตอกออกเลย ครับไม่ต้องไปซื้อหรือหานะครับก็แถมไปเลยนะครับนี่ครับออกอย่างง่ายดาย ครับ ดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมารื้อนะครับเอาตัวนี้ออกเพื่อจะนำชุดซ่อมซ่อมเข้าไปนะครับสมมุติว่า ชุดซ่อมของผมนะครับตัวนี้ชุดละหกสิบบาทนะครับเพราะว่าผมมีบูทตัวนี้แถมเข้าไป ไม่ว่าแกนติดซีเสื่อมนะครับหรือว่ามันไม่หมุนมันไม่มีแรงนะครับก็ชุดนี้ใช้ได้นะครับของฮันตาริสิบหกนิ้วทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับทีนี้เราก็จะเอาน็อตออกทั้งสี่ตัวนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ดึง เราต้องขันน็อตให้ออกให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึง บูทตัวนี้ออก ปุ๊บนี่ครับ เรามาดูลักษณะนะครับแกนนี้มีรอยนะครับอ่าต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะเป็นกิ๊บล็อก สองข้างนะครับเป็นแกนห่างเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ ดูด้านหน้าก่อนนะครับว่าพัดลมตัวนี้มันไม่หมุนเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดึงสายออกมาให้ยาวๆนี้ก่อนนะครับนี่ยาว ฝั่งนี้นะครับเราต้องเอามือกดไว้นะครับกดไว้เพื่อไม่ให้ ตัวนี้จะเป็นสายล็อกอย่างดีนะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับตัวนี้เป็นเชือกล็อกก็ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ขาดบางบางรุ่นนะครับเขาจะเอาตัวนี้รัดไว้มันจะกรอบ ตัวนี้มีฟิวส์นะครับ ฟิวส์อยู่ตรงไหนเรามาดูกัน นี่ครับฟิวส์ตัวนี้ครับหนึ่งสองขานะครับเป็นฟิวส์สองขานะครับนี่ วิธีการวัดฟิวส์นะครับลักษณะมันเงียบฟิวส์น่าจะขาดนะครับเพราะว่ามันกดลวดยังดีอยู่ เราเอาดิจิตอลนะครับมิเตอร์ดิจิตอล นี่ครับสัญญาณทุกตัวนะครับมีสัญญาณตัว Wi-Fi อยู่นะครับมิเตอร์ดิจิตอลทุกตัว แล้วผม reset ไปที่ให้มันเป็นสัญญาณคล้ายกันนะครับก็คือสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณเสียงนะครับ นี่ครับ สองขานี้วัดต้องเสียงดังปิดนะครับถ้าเงียบก็คือฟิวส์ขาดนะครับ นี่ครับอันนี้แสดงว่ามันเงียบนะครับนะครับ สองขานี้เนาะมันเป็นสองขาของฟิวส์ แสดงว่าเครื่องนี้นะครับลักษณะนี้ก็คือ ฟิวส์ขาดนะครับเพราะว่า อ่า ไม่เงียบนะครับแบบนี้ นี่ครับ ติดนะครับแบบนี้ติด นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ฟิวส์ขาดแล้วครับผมเพราะว่ามันติดอยู่นะครับ นี่ครับเสียงมันดังอยู่แสดงว่า ฟิวส์ใช้ได้นะครับ โอเคถ้าลักษณะนี้ฟิวส์ไม่ขาดนะครับแต่ว่าพัดลมไม่หมุน ก็แสดงว่าสายยังดีอยู่ทุกเส้นอยู่เนาะ อ่ากดลวดไม่มีรอยไหม้นะครับไม่มีรอยไหม้ โอเค ฟิวส์ไม่ขาด เราก็ต้องไปหาสาเหตุอื่นนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยน อะไหล่กันนะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดเขี้ยวมันออกมาทั้งเสียนคุณลุงคุณน้าที่สั่งอะไหล่ไว้นะครับบางบางทีผมตก อ่าผมลืมเบอร์นะครับบางทีก็ต้องโทรกลับมานะครับเพราะว่าผม อ่าเพื่อนๆหลายคนสั่งมานะครับบางบางบางผมผมไม่ได้โทรกลับไม่ใช่อะไรครับผมลืมนะครับ อ่าคุณลุงคุณน้าต้องโทรกลับมาหาผมนะครับเพราะฉะนั้น อยากได้อะไรก็ลองโทรซ้ำดูครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อะไรที่นั้นได้ก็จะส่งให้นะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะบอกว่าไม่มีนะครับผม ก็ คุณน้านะครับที่โทรสั่งอะไรก็อย่าลืมโทรกลับมาใหม่อีกรอบนะครับ ตัวนี้มีขายครับ ตัวนี้มีขายอยู่ครับก็ นี่ครับ มีขายทั้งหมดแหละครับตัวไหนก็มีนะครับ นี่ครับตัวนี้ผมจะเปลี่ยนอะไรนะครับโดยการเปลี่ยนบูชนะครับในชุดซ่อมเนาะนี่ครับมันมีอยู่ เอาบูชมาเปลี่ยนก่อนครับหนึ่งตัว นะครับ เราใส่เข้าไปเลยแล้วก็ ตัวนี้ก็ใส่ไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่ง่ายไหมครับ ตัวนี้เราก็เอาครีมดัดนะหรือหาอะไรครับดัดให้มันตรงๆหน่อย นี้ใส่ ตัวนี้ใส่ไม่เกินห้าครั้งนะครับ เขี้ยวมันจะหักนะครับถ้าเกิดเราใส่เยอะกว่านั้นหักแน่นอนนะครับ นี่ก็ มันงวมอยู่เนาะมันอาจจะหลวมนะครับต้องใส่บูทให้แน่นนะครับถ้างั้นมันจะหลวมนะครับเราก็งัดมันออกมานี้ นะครับ แล้วก็ครอบไปเหมือนเดิม ครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็คว่ำลงนะครับแล้วก็เคาะให้มันเขี้ยวให้มันลงล็อกทุกทุกรูนะครับอย่างนั้นแหละครับ โอเคนะครับแล้วก็คว่ำลงนะครับนี่นี่ครับแล้วก็ ทำเขี้ยวให้มัน อะไรก็ได้นะครับเคาะ ดูด้านในด้วยครับว่ามันมันมันหลวมหรือเปล่าหรือมัน มันตึงใช้ได้หรือเปล่านะครับ กดกดดูก่อนก็ได้ก่อนก่อนที่จะเคาะนะครับนี่หลวมนะครับนี่นี่อย่างนี้ไม่สามารถ นั้นได้นะครับต้องให้แน่นกว่านี้ ลองเข้าให้ดูทุกเขี้ยวก่อนครับเข้าเข้าให้ดูก่อนโอเคได้แล้วครับผมนี่ เสร็จแล้วก็เอาเหล็กหรืออะไรก็ได้เข้าลงไป นะครับ ก่อนจะเคาะนะครับ ตึงเอามือกดกดให้ นั่นหน่อยก็ได้ครับ ไม่ต้องแรงมากครับเพราะว่าตัวนี้เขี้ยวมันมันบางมาก ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันจักรหยอดเข้าไปนะครับ หยอดทั้งในทั้งข้างนอกข้างในด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราใส่ไปนะครับตัวนี้นะครับแล้วเราเอานี้ยัดเข้าไปนะครับลองงัดงัดดูครับถ้ามันหลวมก็แกะไม่ได้นะครับต้องใส่ใหม่ แสดงว่าแน่นแล้วครับผม โอเคเสร็จแล้วครับตรงนี้เราก็ใส่ไปตำแหน่งเดิมเพื่อเก็บ ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราวางขดลวดเราจะไปวางกับพื้นนะครับต้องหาผ้ารองนะครับเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันไปโดนปูนโดนอะไรเดี๋ยวถลอกนะครับถลอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะช็อตกันนะครับอย่างนี้ครับคุมไว้ พอเราเสร็จตรงนี้เราก็ออกไปไกลเลยครับเราก็มาทำอันอื่นต่อ เสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนด้านหลังกันครับนี่ครับน็อตก็คลายออก เหมือนเดิมนะครับน็อตสี่ตัวนะครับก็งัดออกเลย พอเราออกมาเสร็จแล้วก็บูชตัวที่สองเรามานะครับจากชุดซ่อมนะครับ ก็เพื่อนๆหาอะไรไม่ได้ก็สั่งอะไรไปซ่อมเองได้ครับผม ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ มันจะเป็นตรงนี้สากๆมือเนาะเอาไว้ด้านบนครับแต่เราก็งัดออกนิดนึง นิดเดียวนะครับอย่าให้มันแหงนมามาก ครับ แล้วก็วางครับ ครับ วางที่เป็นเป็นนูนๆนี่ออกนะครับ ตัวนี้ก็แต่งนิดนึงนะครับแล้วก็สวมใส่เหมือนเดิม กดกดเข้าไปในในเบ้านะครับ นี่ครับผมเอามือดันๆดูมันไม่ไม่เคลื่อนตามก็โอเคใช้ได้ครับแล้วก็ อะไรก็ครับเคาะเคาะไม่ต้องสนิทมากนะครับเดี๋ยวมันหักง่ายนะครับ เผื่อเราถอดออกเที่ยวหลังนะครับมันจะได้ ไม่ต้องนั้นยาก เพื่อนๆทำหักไปหลายตัวแล้วนะครับก็ นี่ครับเรียบร้อยครับผม อย่าให้มันดิ้นได้นะครับให้มันอยู่ให้มันอยู่นิ่งๆนี่ครับ โอเคแล้วก็หยอดน้ำมันจักรไปเหมือนเดิม นะครับตำแหน่งที่ นะครับแล้วก็ประกอบเลยครับผม เสร็จแล้วครับฝั่งนี้ครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนเจ้าบูชตัวนี้กันครับก็ นี่ครับ ปรากฏว่าร่องไม่มีนะครับที่ผมให้ไปนะครับตัวนี้มีร่องเนาะ ประมาณนี้ครับเรามาวัดกันดูอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราผมจะ ก็ มันไม่มีร่องเนาะเราก็ใช้วิธีการนี้ครับ mark ครับ นี่ครับ mark หน้าหลังไว้ครับ เวลาเราใส่บูทนะครับเราก็ให้มันสุดตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้มันตรงกัน ข้างหลังก็ตรงนี้กับตรงนี้ครับมันเหลือประมาณนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาตัวนี้ออกจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องเก็บตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่า เราต้องใช้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไขควงปรับแบนนะครับงัดจิ๊บตรงนี้ จริงๆมันต้องอ่าแบนเล็กๆนะครับมันจะออกง่าย ก็เก็บไว้ใช้นะครับแต่ตัวไหนที่เราเหลืออย่างเพื่อนที่บอกว่าเอาพัดลมเก่า ซ่อมไม่ได้เอาไปขายก็อยากให้เก็บไว้นะครับ ไว้อ่าแกะเอาอะไรนะครับนี่ก็ตอกครับ ก็หาเหล็กรูก็ได้ครับแบบนี้ตอกมันหลุดลงตรงนี้ครับ นี่เราก็ตอกใส่เข้าไปเลยครับ ครับตอกเสร็จแล้วก็มาวัดดูงี้ครับนี่ มันเท่ากันก็โอเคเนาะ <coughs> ทีนี้ ในชุดซ่อมผมนะครับผมก็จะ นี่ครับมีบูทขาวงี้เนาะให้ ไป ก็เอาบูทมาใส่เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับมันก็จะเหลือนิดนึงตรงนี้นะครับพอมันเหลือนิดนึงนะครับเราก็ เอาอันนี้นะครับมาใส่ นี่สำหรับ สำหรับเครื่องที่ไม่มันนี่ครับมันจะเท่ากันเป๊ะเลย สำหรับตัวที่ไม่มีล็อกเนาะอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันเหลืออย่างนี้นะครับเราเราเคลียร์ให้มันเท่ากันกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมันนั่นอยู่ แล้วก็เคาะกลับไปนะครับ นี่ครับ เราแบ่งให้มันเท่าๆกัน เสร็จแล้วนะครับ เราเราลองมาใส่ดูครับผม ใส่ด้านหน้าก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ด้านหลังดูครับ ดูชักระยะชักครับมันเยอะไหมถ้าเยอะเราก็ไปหาบูทเก่านะครับ ที่เราถอดออกทิ้งไว้นะครับ มามาลองนะครับ ครับก็จับให้มันเข้าล็อกก่อน แล้วก็ดึงดู นี่ครับเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวลองเสียบไฟกันดูว่า อ่ามันหมุนหรือเปล่านะครับ
แป๊บนึงนะมึง
เสียบปลั๊กก็ ลองกดสวิตช์ดูครับ นี่ครับผมนี่ครับ เบอร์สองครับเบอร์สามครับ ก็ปกติดีนะครับเนี่ยครับไฟไม่ลงโครงเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ คือการเปลี่ยน C ในชุดซ่อมของเรานะครับถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราจะ ซ่อมพัดลมนะครับ ชุดซ่อมมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี C หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับภายในชุดซ่อม
ไปใส่
ตัวนี้เราไม่ต้องมี C วัดนะครับ เราไม่ต้องมีอะไรเลยครับ เราแค่ ใช้ครีมนะครับ ตัดออกแล้วก็ต่อสายได้เลยนะครับ ไม่มีซ้ายขวาไม่มีบวกลบนะครับนี่ อ่านะครับ ถ้าเรามีมิเตอร์วัดเราก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนมีที่วัดนะครับ ก็มาที่นี่สัญลักษณ์เท่ากับนะครับ ผมจะเคลื่อนไปที่ N กับ
บางทีเน็ตกูก็ไม่ได้ดีนะแต่เกม
F นะครับดูหน้าจอตรงนี้เนาะ ของผมมันจางไปแล้ว
ไหนมึงบอกว่าจะเข้าเกมในอีกห้านาทีอันนี้มันหก
ก็ดูที่หน้าจอครับ มาดูว่า หนึ่งจุดห้า เราดูตรงนี้ครับนี่
เจ็ดแล้วเว้ย
หนึ่งจุดห้า เวลาเราวัดนะครับ เราก็ จิ้มไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันเป็นอันนี้นะครับ มันต้องขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ ถึงจะค่ามันถึงจะเต็มนะครับ
หิวข้าวอ่ะ
อันนี้ C ไม่เสื่อมนะครับ
กูไปเอาข้าว
หายไปหน่อยเดียวเองครับผมเนี่ย
แม่
นี่ครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่แปด ก็เอาตัวเดิมเลยก็ได้ครับ จะได้ประหยัดต้นทุนลูกค้าเนาะถ้าเกิดว่า อ่าเรา ไม่มีที่วัดเราก็เปลี่ยนอันใหม่ไปให้เลยก็คิดไปเลยนะครับ ตัวนี้เราก็เก็บไว้เป็นอะไรต่อไปเนาะแต่สำหรับตัวนี้ถ้าเรามีที่วัดนะครับ เราก็ประหยัดต้นทุนไปนะครับ ใส่ตัวเดิมไปนะครับ ถ้ามันลดไม่ถึงสี่นะครับ ถ้าสี่นี่ก็ หนึ่งจุดสี่ นี่เปลี่ยนได้นะครับ ถ้า หนึ่งจุดแปด นี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ครับผมก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่กำลังเช็ดถูให้เอี่ยมเอา เหมือนของใหม่เลยครับเพื่อนๆครับ ก็ นี่ครับ
ไอ้เหี้ยกูว่าอะไรเอาดอกไม้เช็ดตูด
อ่าเรามาทดสอบกันดูนะครับก็เสียบปลั๊กครับผม กดสวิตช์เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ครับเบอร์หนึ่งก็หมุนปกติแล้วครับเนี่ย
ก็ไปซื้อสิอย่างนี้ร้านตรงนั้นก็มี
กดตัวสายดูครับ อ่าเวลาใส่ตรงนี้ครับใส่น็อตให้มันลงไปลึกนะครับ มันจะได้ไม่เบียดข้างข้างข้างไหนข้างหนึ่งครับนี่ลองจับหมุนหมุนดูว่า
แมจี้
มันไม่แน่นเวลามันสายนะครับ ช่วงจังหวะไหนที่มันแน่นแสดงว่ามันเอียงนะครับ นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เบอร์สองครับผม นี่ครับเบอร์สองก็แรงขึ้นครับ
สมน้ำหน้าอีเนี่ยครับ
เบอร์สามครับ ครับ เบอร์สามก็แรงเฟี้ยวเลยครับนี่ครับสายปกติแรงเหมือนเดิม
อ้าวแช
แค่นี้ก็ส่งลูกค้าได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกด
ไปยิงกันไปยิงคน
แชร์ให้ผมด้วยก็ยิ่งดีนะครับนี่ผมก็เขียนเป็นใบเสร็จนะครับ
อยากยิงอ่ะ
ให้ลูกค้าอย่างเช่น
ใครอ่ะ
เราซ่อมอยู่ที่ไหนนะครับ เปลี่ยนแกนนะครับยี่สิบห้าบาทเป็นบูชยี่สิบเป็น
เมื่อกี้เขา
ซี ยี่สิบห้านะครับประมาณนี้นะครับ
น่ะเสื้อสีส้มอ่ะ
รวมค่าแรงแล้วนะครับ ก็ผมคิดเขาร้อยห้าสิบบาทนะครับ คือกันเองกันเองเนาะ ถ้าเราเขียนวันนี้ลูกค้าก็จะได้เออ ก็เอาค่าแรงไม่แพงนะนะครับหักค่าแรงเนี่ยไปไม่กี่บาทเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด
อยากยิงคนเลยอยากยิงคนอ่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมซ่อมอะไรจะนำมาฝากเพื่อนอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
มาแล้วจื้อ
ลุกใหม่ๆ